จะไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเที่ยวก็เที่ยวเลยนะคะ วันนี้อ้อยกับไอ้หัวฟูจะไปกางเต็นท์กันที่สวนลุงพร จังหวัดนครนายก สวนลุงพรอยู่ที่คลองมะเดื่อนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรที่สวนลุงพรกันบ้าง ไปเลย
สำหรับใครที่จะไปกางเต็นท์หรือว่าจะไปเล่นน้ำที่สวนลุงพรนะคะ บอกก่อนเลยว่าพอเราเลี้ยวจากถนนใหญ่เข้าไปแล้วเส้นทางอาจจะแคบนิดนึง แต่ถนนไม่ได้เลวร้ายอะไรนะทุกคน พอเราเดินทางไปเรื่อยๆ อาจจะมีบางช่วงที่เป็นหลุมหรือว่าเป็นเนินบ้างนิดหน่อยอ่าแต่จะมีช่วงก่อนถึงสวนลุงพรประมาณ สองกิโลเมตร จะเป็นถนนทางลูกรัง อันนี้ต้องเตรียมตัวดีๆนะ ใครที่จะใช้รถโหลดต่ำหรือว่าใช้รถที่อ่ากลัวว่าจะเข้าไม่ได้ อย่าลืมโทรสอบถามที่สวนก่อนเลยนะคะ
พอมาถึงสวนลุงพรแล้วจะมีค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาทนะครับ มีค่าบริการเข้าห้องน้ำครั้งละ ห้า บาท ถ้าอาบน้ำคนละ สิบ บาท สำหรับคนที่เข้ามากางเต็นท์จะต้องจ่ายเพิ่มคนละ ห้าสิบ บาท ห้องน้ำเข้าฟรี
สำหรับคนที่อยากจะมากางเต็นท์นะคะ แต่ไม่มีอุปกรณ์ ทางสวนเขาก็มีบริการให้เช่าอุปกรณ์กางเต็นท์ด้วย ที่สวนลุงพรยังมีบ้านพักให้เช่าด้วยนะคะ หลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท อันนี้สอบถามทางสวนได้เลย หรือว่าใครที่มาเล่นน้ำเฉยๆ ก็มีซุ้มให้นั่งบริการ ซุ้มละ สองร้อย บาท ถ้าเป็นแค่แค่ละ หนึ่งร้อย บาท หรือว่าใครเอาเสื่อมาเองก็อันนี้ไม่เสียค่าบริการนะคะ ทางสวนลุงพรยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้พี่ๆเลือกใช้บริการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าขนม รวมทั้งห่วงยางเสื้อชูชีพ อันนี้ก็มีให้บริการเหมือนกัน
ที่นี่สัญญาณโทรศัพท์จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ จะเป็นหุบเขา พื้นที่กางเต็นท์สามารถจอดรถและกางเต็นท์ได้เลย ส่วนวันที่ไปนะครับ มีอีกเต็นท์หนึ่งรวมกับเต็นท์ของผมมีสองเต็นท์ทั้งลานเลยนะครับ สำหรับไฟฟ้าจะมีใช้เป็นบางวันเท่านั้นนะครับ ส่วนวันที่ผมไปไม่มีนะครับ
เอาไป นี่คือการกางเต็นท์เอ้ยกางคาร์ฟครั้งแรกของเรา
มาแล้วก็เอาอันนั้นมา
รอดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไป ไปดูอีกที เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จดีกว่า
หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเราก็มาเล่นน้ำคลายร้อนกัน คือน้ำใสมากเลยนะครับ ตอนที่เรามาเล่นก็ประมาณหกโมงเย็น ไม่มีคน เล่นน้ำเลยครับ เป็นน้ำตกที่ส่วนตัวจริงๆนะครับ เล่นกันสองคน สนุกมาก และก็น้ำเย็นมากเลยนะครับ ใส เห็นปลาด้วย ได้เล่นน้ำแบบนี้ก็สบายตัวมากเลยครับทุกคน หายเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวันนะครับ จากกรุงเทพ คุ้มกับที่แบบมาเที่ยวจริงๆกับการเที่ยวครั้งนี้
ด้วยความที่เราสองคนไปกันวันธรรมดานะคะ ไปถึงก็เย็นวันศุกร์ ตอนนี้คือไม่มีคนเลย อันนี้แบบเป็นส่วนตัวมากๆ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะมีคนมาเล่นน้ำเยอะมากเลยนะคะ
มาม่าสุกี้มาม่า
อ่าลองชิมนี่เป็นไงนะครับ
แล้วเรามีอาหารพิเศษ
เขาเรียกหอยต้ม
หอย
หอยลวก
หอยต้มหอยลวกหอย
หอยนึ่ง
หอยอะไรไม่รู้แต่ว่าเขามีน้ำจิ้มมาให้เราก็จะคลุกมันไปเลย
อ่านี่นะครับ
นี่อันนี้คือ
เขาบอกว่ายำได้ด้วยเนี่ย
ใช่ มันก็จะ
หกเท่าไหร่นะหกสิบบาท
หกสิบบาท เราแวะตลาด ระหว่างทาง
เออถ้าใครมาก็มีตลาดระหว่างทางอยู่ ไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่งแหละ
อืมราดไปเลย ว้าว
ว้าวน่ากินมากทุกคน
อืมกลิ่นแบบอืม มันน่าจะแซ่บมากเลยนะทุกคน กินอืม เดี๋ยวขอชิมอันนี้กัน อ่า
เนี่ยอื่นน้ำลายแล้วทีนี้
อืมเรามีผักด้วยนะ
อ่า
นี่มีผัก
ผักอะไรเขาเรียกผักอะไรนะ
ผักอ่า
ผักกะหล่ำ
กรีนคอส
เอออ่า
โอ้ย อืม
เป็นไง อร่อย
แซ่บเลย
แซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บ
อ่าลองชิมนี้แซ่บบ่
อืม หอมเหมือนน้ำจิ้ม
สนับสนุนโดยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีสนับสนุน <laughs>
ใส่ใส่นะฮะ
แล้วก็มีถ้วยน้อย
โอ้มีถ้วยน้ำน้อยด้วยนะฮะ
แล้วก็เทลงไป
เดี๋ยวเรารีบกินเผื่อฝนมาเดี๋ยวเราอัปเดตอีกที
ใช่ตอนนี้คือเสียงฝนมาแล้วเราต้องรีบแล้วทุกคน
มาโอเคนะครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวฝน แล้วก็จิ้มลงไป
อร่อยมาก
อืม
อร่อย
อืม อร่อยเลยหิว
หิว
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะคะ ฝน อย่างแรงเลย แล้วก็ตอนนี้เต็นท์คือแบบ โค้งเค้งมาก โอ้ไม่ไหวแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เป็นไงคะ
โอ้โหดูน้ำเข้าเต็นท์เลยทุกคน สุดๆนะฮะนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
เปียกมันยอดเลย
เปียกข้างนอก
นี่ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนคะ
เดินไปทุ่งสวนาครับ
อะไร อะไรเนี่ย
ตื่นเช้ามาคือเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะทุกคน
เออ
ถ้าใครอ่าชอบผจญภัยหรือว่าอ่าไม่ได้หลับได้นอนนะครับ มาหน้าฝนกันนะครับผมนะ <laughs> กางเต็นท์หน้าฝนเป็นอะไรที่เยี่ยมที่สุดนะฮะ
เอ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปหอชมวิว อ่า เดี๋ยวเราไปดูสภาพ หอชมวิวด้านบน
อันนี้เช็คเอาท์ออกกี่โมงครับเนี่ย
นะ แล้วแต่คุณจะออกเลยค่ะ เดี๋ยวมีเพื่อน
น้องหมาเยอะมากครับ
โอ้โห มีเพื่อน โอ้โห เต็มเลยงอน โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เมื่อคืนก็
นาทีซุ่มนี่เรามือขึ้นเลยเฮาเลย
หมา <laughs> หมาทะเลาะกันทั้งคืนเลย
เฮาแล้วก็เศร้า โอ้ยทุกคนมอง
เฮ้ย นี่ เรากำลังจะขึ้นไปดูหมอกกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกใช่ไหม เช้า หมอกน่าจะเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูหมอกกัน อ้าว ข้างบนก็ยังมีอีกสามตัว เฮ้ย มันจะเยอะเกินไปแล้วนะ โอ้ อันนี้ชั้นไหนเนี่ย เริ่มจะเห็นหมอกอยู่ไกลๆแล้วด้วย นี่นี่นี่เห็นไหม เริ่มจะเห็นหมอกอยู่ไกลๆแล้ว โอ้ ฝั่งนี้ก็มี
มันเป็นแบบ
มีแบบ นิดนึงนิดนึง ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปให้ ถึงข้างบนสุดๆ ก่อนนะ
เอาไทยเนี่ย
อู้แต่หมาเยอะมากเลยนะทุกคนไทยจะมาสวนลุงพรนะ หมาเยอะมากเลย อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ๋อ ชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้าย ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆ แดดเพิ่งมา นี่ตอนนี้แปดโมงกว่าๆแดดเพิ่งมา ว้าว ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ด้านนี้ก็เป็นภูเขา เป็นภูเขานี่ เห็นหมอกแล้ว เห็นหมอกแล้ว ภูเขา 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 ด้านนี้ก็เป็นภูเขา ภูเขา คือเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ โอ้ย สวยมากเลย ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน นี่ตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกแล้ว ว้าว ข้างล่างเลย ว้าว น้ำแรงกว่าเมื่อวานนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้มันมาจากทางโน้นทุกคน เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน
ครับ ใช่
โอเค เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยนะฮะ
เหนื่อยมากเลย โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามอ้อยว่าและอ้ายหัวฟูไว้ด้วยนะคะทุกคน คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ